สวัสดีค่ะ ครูน้อยนะคะวันนี้เด็กๆนะคะ มาเรียนภาษาไทยกับครูน้อยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนคำกริยากันนะคะคำกริยานะคะ จะมาดูความหมายของมันนะคะ ว่าคำกริยาเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ เด็กๆรู้หรือยังถ้าเด็กยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการ หรือว่าการกระทำนะคะของคำนามของคำสรรพนามนะคะ ดังตัวอย่างนะคะเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ อาจจะมีคำว่ากินคำว่าเดินคำว่านั่งคำว่านอนคำว่าเล่น นะคะ คำกริยาในภาษาไทยเรานี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะอาทีนี้นักเรียนมาดูตามคุณครูนะคะ ว่าแต่ละประเภทมีคำกริยาอะไรบ้างนะคะอาทีนี้มาดูอันที่หนึ่งนะคะ อันที่หนึ่งก็จะเป็นอกรรมกริยานะคะอกรรมกริยาเนี่ยก็คือเป็นกริยาที่ไม่สมบูรณ์ในตัวเองนะคะ จะต้องมีกรรมมารับ นะคะ ซึ่งจะทำให้ประโยคนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอ่าทีนี้มาดูประโยคนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ก็จะประโยคว่านกบิน อ่าคำว่านกบินนี่นะคะ ก็คือคำว่าบินจะเป็นอกรรมกริยานะคะคำว่านกก็จะเป็นประธาน เมื่อรวมกันนะคะ ก็จะเป็นคำว่านกบิน พอเราฟังแล้วนะคะ เราฟังประโยคแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเข้าใจทันทีเลยในประโยคนี้นะคะ ต่อไปประโยคที่สองนะคะ น้องนอนคำว่านอนนะคะ ก็จะเป็นอกรรมกริยานะคะ น้องก็จะเป็นประธานของประโยค แล้วก็มีคำว่านอนเป็นอกรรมกริยานะคะ ฟังแล้วเราก็จะรู้ทันทีเลยว่า ตอนนี้น้องอาการของน้องก็คือกำลังนอนอยู่นะคะ อ่าประโยคที่สามนะคะ ก็จะเป็นคำว่าแม่ยิ้ม ลักษณะอาการของแม่นะคะ ตอนนี้ก็คือยิ้มอยู่นะคะ แม่ก็คือเป็นประธานนะคะคำว่ายิ้มก็จะเป็น อากรรมกริยานะคะของประโยค ต่อไปนะคะต่อไปนะคะคำกริยาตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นสกรรมกริยานะคะสกรรมกริยาเนี่ยก็คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับข้างท้ายนะคะ ซึ่งจะทำให้ประโยคนั้นมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะอ่าประโยคที่หนึ่งก็จะเป็นประโยคว่าผมเห็นดาวลูกไก่ นะคะ ผมเห็นเนี่ยเมื่อฟังแล้วนะคะ เราก็ต้อง เอะใจทันทีเลยว่าเราต้องมีคำถามแต่ว่าเห็นอะไร มันจะฟังแล้วทำให้ประโยคเนี่ยไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นเราก็ต้องมีกรรม กรรมก็คือเป็นสิ่งที่ประธานทำนะคะ ก็คือประธานเห็นอะไรนะคะ ประธานก็คือผม ประธานเห็น เห็นอะไร เห็นดาวลูกไก่นะคะ ต่อไปประโยคที่สอง นกจิกหนอน คำว่าจิกก็เป็นสกรรมกริยานะคะ ประธานของประโยคนี้ก็คือนก อาการของนกก็คือกำลังจิก จิกหนอนนะคะ หนอนก็คือจะเป็นกรรมของประโยคนะคะ ต่อไปประโยคที่สาม พ่อตัดกิ่งไม้ คำว่าตัดนะคะ จะเป็นสกรรมกริยา ประธานของประโยคก็คือพ่อ พ่อกำลังตัดกิ่งไม้อยู่นะคะ ก็คือจะทำให้เรารู้สึกว่าสกรรมกริยาเนี่ยจะต้องมีกรรมมารับ มันจะทำให้ประโยคนี้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าต่อไปอันที่สามนะคะอ่านักเรียนอ่านตามคุณครูก็ได้นะคะคำที่สามอ่าจะเป็นคำว่า วิกตัตตกริยานะคะอ่าจะเป็นกริยาที่ ไม่มีเนื้อความในตัวเองนะคะต้องอาศัยเนื้อความข้างท้ายเพื่อจะทำให้ประโยคนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะอ่าคำที่จะอยู่ในกริยานี้นะคะก็จะเป็นคำว่าเหมือนคำว่าเป็นคำว่าคล้ายคำว่าเท่าคำว่าคือแล้วก็คำว่าเสมือนนะคะอ่าทีนี้นักเรียนมาดูประโยคพร้อมกับคุณครูเลยนะคะอ่าประโยคที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นประโยคว่านายแดงเป็นครูคำว่าเป็นนะคะก็จะเป็นวิกถัตถกริยานะคะแต่ถ้าอ่าจะให้ประโยคสมบูรณ์เราก็ต้องใส่คำเหล่านี้เข้าไปด้วยนะคะอ่าประโยคที่สองนะคะก็จะเป็นประโยคว่าเขาเหมือนพ่อนะคะอ่าคำว่าเหมือนก็จะเป็นวิกถัตกริยานะคะประโยคที่สามงูคือสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งอ่านะคะนี่คืออ่ากริยาตัวที่สามนะคะถ้านักเรียนสามารถที่จะเพิ่มเติมจากคุณครูได้นะคะนักเรียนลองอ่าคิดเพิ่มประโยคได้นะคะ ต่อไปประโยคที่สี่นะคะหรือว่ากริยาตัวที่สี่นะคะก็จะเป็นกริยานุเคราะห์นะคะก็คือจะเป็นคำกริยาที่ช่วยกริยาอื่นให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้นตัวอย่างของคำกริยานุเคราะห์นี่นะคะก็จะมีคำว่ากำลัง แล้ว คง อาจ ถูกอยู่ในประโยคนะคะทีนี้เราจะมาดูประโยคกันนะคะว่า ในกริยานุเคราะห์ที่เราที่มันเป็นประโยคนะคะจะมีประโยคว่าอะไรบ้างค่ะสมมติประโยคแรกนะคะลมอาจพัดแรง คำว่าพัดนะคะจะเป็นกริยาเป็นกริยาแท้นะคะคำว่าอาจนะคะเป็นกริยานุเคราะห์นะคะ แต่เราก็ไม่ต้องไม่ไม่ใส่คำว่าอาจ ลงไปในประโยคก็ได้นะคะเพราะว่าคำว่าอาจเนี่ยมันเป็นแค่ช่วยให้ประโยคมีความสมบูรณ์แค่นั้นนะคะ อ่าต่อไปนะคะประโยคที่สองเขาต้องสอบใหม่ คำว่าสอบนะคะจะเป็นกริยาแท้ แล้วคำว่าต้องก็จะเป็นกริยานุเคราะห์นะคะที่มาช่วยประโยคนี้ให้มีความ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อ่าทีนี้นะคะเมื่อเราเรียนกริยาไปแล้วนะคะทีนี้เรามาทบทวนกันนะคะว่าอ่าเมื่อนักเรียนอ่าเรียนไปแล้วนักเรียนจะทำแบบ ฝึกหัดที่ครูให้ไปได้ไหมนะคะอ่าให้นักเรียนดูนะคะคำสั่งอ่านคำแล้วนำคำไปวางในช่องว่างตามชนิดคำกริยาที่กำหนดให้อ่าคุณครูจะให้คำมานะคะก็จะมีคำว่าเปิดคำว่านั่งคำว่านอนคำว่าเห็นคำว่าตัด คำว่าบินคำว่าจิก นะคะทีนี้คุณครูก็จะมี ช่องว่างนะคะให้เรียนนำคำเหล่านี้ไปเติมนะคะช่องที่หนึ่งก็จะเป็นอกรรมกริยาช่องที่สองนะคะก็จะเป็นสกรรมกริยา ทีนี้นักเรียนลองแยกคำดูนะคะมาดูคำที่หนึ่งนะคะคำที่หนึ่งคำว่าเปิดนักเรียนช่วยคุณครูนะคะว่าคำว่าเปิดเนี่ย จะไปอยู่ในช่องใด นะคะ คำที่สอง คำว่านั่ง นะคะ คำว่านั่งนะคะนักเรียนช่วยคุณครูเติมนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูเฉลยตอนท้ายกันนะคะต่อไปคำที่สามคำว่านอน นักเรียนคิดดีๆนะคะ ต่อไปคำที่สี่คำว่าเห็น คำที่ห้าคำว่าตัด คำที่หกคำว่าบิน คำที่เจ็ดคำว่าจิก อ่านักเรียนตอนนี้นะคะนักเรียนลองเอาคำเหล่านี้นะคะไปเติมลงในช่องว่างตามหัวข้อที่ครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะคะแล้วเราก็มาดูเฉลยท้ายสุดกันนะคะว่าถูกต้องหรือไม่ อ่านะคะทีนี้เรามาดูอ่า คำเฉลยกันนะคะสิ่งที่เรียนทำไปเมื่อกี้นะคะนักเรียนทำถูกใช่ไหมคะแสดงว่าเรียนเก่งมากเลยค่ะ อ่าเรามาเฉลยนะคะอากรรมกริยานะคะก็จะมีคำว่าบินคำว่านอนคำว่านั่ง อ่านักเรียนทำถูกไหมคะสามคำนี้นะคะจะอยู่ในอากรรมกริยานะคะต่อไปสกรรมกริยาก็จะมีคำว่าเห็นคำว่าตัดคำว่าเปิดคำว่าจิก อ่าทั้งหมดมีอยู่เจ็ดคำนะคะอ่านักเรียนทำถูกใช่ไหมคะในแต่ละช่องแสดงว่านักเรียนเก่งมากเลยค่ะนักเรียนมีความเข้าใจคำกริยานะคะ อ่าทีนี้นะคะมาทบทวนนะคะมาดูว่าอ่า อากรรมกริยานะคะก็คือเป็นกรรมที่ อ่าไม่ต้องไม่ต้องมีอ่ากรรมมารองรับนะคะแล้วก็สกรรมกริยาก็คือจะต้องมีกรรมมารองรับในประโยคนะคะเพื่อจะทำให้ประโยคนั้นมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ อ่าทีนี้นะคะเราเรียนเรื่องคำกริยาจบไปแล้วนะคะนักเรียนพอจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนไปทำที่บ้านนะคะอ่านักเรียนลองทบทวนการบ้านที่คุณครูให้ไปนะคะแล้ววันต่อไปนะคะเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ